สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนกินอาหารนะคะ ให้นานที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่อยู่ในเกมซากุระนะคะ เป็นอาหารที่เขาขายนะคะ ทุกคนพวกอาหารในเซเว่นอาหารในตลาดอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ อันนี้เราได้ซื้อมาแล้วนะคะ มันจะกินเร็วมากนะคะ ทุกคนดูนะ เนี่ยคือแป๊บเดียวมันจะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูอย่างต่อไป เนี่ยทุกคนดูดิเวลากินน่ะมันจะเร็วมากนะคะ ทุกคนประมาณเนี้ยจะเร็วมากแล้วมันจะดูแบบยังไงไม่รู้นะคะ ทุกคนคืออันเนี้ยสามารถเอาไปทำละครสั้นได้นะคะ ถ้าเราอยากให้ตัวละครเรากินอาหารช้าลงนะคะ ค่ะทุกคนอันดับแรกเลยนะคะ เรามีอาหารมาแล้วนะคะ เป็นข้าวปั้นเหมือนกันนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่เมนูนะคะ แล้วก็ให้เรามาที่อันนี้นะคะ ทุกคน pause mode หรือเปล่าอันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะ ทีนี้จะเป็นท่าทางแบบนี้มาให้นะคะ แล้วมันก็จะมีปุ่มบวกกับปุ่มลบนะคะ ในระยะหนึ่งลบประมาณนี้นะคะ ทุกคนเออให้เรากดไปที่กระเป๋านะคะหนูโรดี้วงไว้ให้นะคะ ทีนี้ให้เรากดกินข้าวปั้นนะคะ ทุกคน ระหว่างที่มันกินเนี่ยให้เรารีบกดลบให้เร็วที่สุดให้มันเหลือศูนย์นะคะทุกคนดูดิแบบนานเท่าไหร่มันก็ยังกินไม่หมดนะคะ
นี่ทุกคน
ทุกคนถ้าใครอยากได้เป็นเมนูอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นจำพวกน้ำเนี่ยมันจะมันจะเร็วนิดนึงนะคะ ต้องแบบปรับให้ทันนะคะ ทุกคนเนาะมันต้องใช้ความเร็วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ